ไปเล่นนครสวรรค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ
โอ้
Channel ทุกคนเลย มื้อนี้มากับอาจารย์โบอีกแล้วทุกคน
สบายดี สบายดี FC บ่าวทองนำเด้อนะฮะ
ว่าตอนนี้เรายังอยู่เขต อุทัยเนาะ
อุทัยจะไปนครสวรรค์
จะไปนครสวรรค์ พี่น้องเอ๋ยเห็นถนนหนทางโอ้โหลาดยางยางดี
ลาดยางยางดี
สี่เลนพี่น้องเอ๋ยโอ้โหอันนี้คือถนนต่างจังหวัดนะ
ไม่กริบเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ไม่กริบเลยเฮ็ดใหม่ๆมาดๆ เปิดตัวพี่น้องเห็นถนนหนทางก็อดใจบ่ไหวทุกคนเลย
อ่า
ก็เลยถ่าย สวยให้พี่ให้เบิง
โอ
นี่คือถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย
้
โอ้โห เขาเฮ็ดถึงขนาดนี้เลยเด้
อ่า
อยู่ด้านขวามือนะเป็นทุ่งนาเขียวงามขนาดทุกคนเลย
โอ้โห
ตัวอันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆสิมุ่งหน้าไปทาง นครสวรรค์
นครสวรรค์
แม่น ว่าตอนนี้บ่าวทองกับบ่าวโบก็มาตั้งแต่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ สุพรรณชัยนาท
โอ้โห
เนาะ
แมน
ทางชัยนาทสิมุ่งหน้าไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าไปนครสวรรค์
อ่า
ไปหลายจังหวัดอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ค่ำสิมืดแล้วทุกคนเอ้ย เห็นถนนหนทางงามดี อลังการตื่นตาตื่นใจ อดใจบ่ไหวทุกคนเลย
บ่ไหวบ่ไหว
เพราะว่า เห็นถนนหนทางเนี่ยมันตื่นเต้นจังได๋บ่ฮู้ อยากถ่ายอย่างเดียวทุกคนเลยความเจริญของ เมืองไทยของประเทศไทยโอ้โหขนาดต่างจังหวัด ฮอตแยกทุกคนฮอตแยกไฟแดง
แยกอย่างน้อนี่
มาที่นี่ก็สิเลี้ยวขวานะทุกคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้โหอันนี้เป็นเขตชุมชน ทุกคนทุกท่านเลย เฮ็ดแล้วละสะออนออนซ่อน เบิ่งตีไปทางใดก็ลาดยางไปทางใดก็คอนกรีต ความดีความงาม เนี่ย เบิ่งเต้นี่ ขนาดถนนซ้ำนี่นะยังมี เส้นกลาง ขีดเส้นกลางไว้นะทุกคน ว่าเพื่อ การสัญจรมันสะดวกสบายเวลารถมันสวนกันมากอะทางไปทางมัน อันนี้คือความสะดวกสบาย
โอ
โอ้
้
ย อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนหลาย เบิ่งเสาไฟฟ้าทั้งสองข้างทางทุกคนเอ้ย อายา อลังการเลย
โอ้โห ถนน
ถนนต่างจังหวัดของเมืองไทย เห็นแล้วก็สะออน เห็นแล้วก็ออนซอน อยากได้เด้ อยากได้เด้
โอ้
ปาดโธ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทุ่งนา กับบรรยากาศยามแลงๆ นี่ โอ้โห ทุกคนเอ้ย เบิ่งติ หลอดไฟเต็มใส่ลายเลยทุกคนเอ้ย ปาดโธ่ อันนี้เป็นทางไปหมู่บ้านนะนี่ ไปหมู่บ้าน ทางไปหมู่บ้าน อย่างสองเลน สองเลนสวนกัน แต่ว่าดีขนาด ดีหลาย โอน อ๋อ ทุกคน มาเห็นถนนคอนกรีตอีกแล้ว หม่องนี้ ทำไมมันกว้าง ทำไมมัน เฮ็ดหยังใหม่ๆ หมาดๆ เลย คนเอ๋ย โอ้ย พ่ออีแม่เอ๋ย โหด เบิ่งถนน ปาดโธ่
ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย ออนซอนถนนเมืองไทย
อันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆ นะทุกคน เบิ่งสองข้างทาง มีแต่ทุ่งนา แต่สวน โอ้โธ่ ป๊าด เฮ็ดดีขนาดเนาะ
ดีดี สุดยอดดี
อันนี้เขาเฮ็ดใหม่ๆ ได้นี่ เฮ็ดใหม่ๆ หมาดๆ เลย เบิ่งสองข้างทางทุกคน ป๊าดโธ่ พหลโยธินหมายเลข 2 มัน
หมายเลข 1
หมายเลข 1
แสดงว่าเราน่าจะเลยแล้ว
โหด ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ลาดยางความมันหนาทุกคนเลย 10 เซน ความมันหนานะเบิ่ง โอ้ย
ต้องไปหาที่จอดซะก่อน